สวัสดีครับนะ วันนี้ผมก็มาอยู่หมาย ลำห้วยครับลำห้วยเส้นที่ ผ่านหลังบ้านผมแต่ว่าขึ้นมาอีกนิดนึงเพราะว่ามีฝายกั้นน้ำตรงนี้น้ำมันไหลแรงจะลองมาตกปลากดดูครับผม ซึ่งที่ผ่านมาผมก็ไม่เคยตกเลยนะครับเพราะว่า สู้กินอาหารของปลากดไม่ไหวแต่ว่ามีน้าเขาแนะนำมา ไอเหยื่อปลากด ไร้กลิ่นครับผมแต่ว่า เพิ่งมาถึงเมื่อกี้ครับแต่เมื่อกี้เปิดมาเนี่ย กลิ่นก็ใช้ได้เลยครับ <laughs> ไม่รู้ว่า มันอากาศมันร้อนแล้วมันเน่ามาตอนที่ส่งมาหรือเปล่านะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยววันนี้จะเป็นการตกปลากดครั้งแรกของผมครับแล้วก็ลองเหยื่อไปเลย เดี๋ยวยังไงลองดูอาการกันครับว่าจะได้ตัวไหมโอเคครับผม นี่ครับเดี๋ยวพามาดูหมายก่อนหมายก็เป็น ลำห้วยนี่แหละครับแล้วก็ มีฝายอยู่ตรงนี้ทุกทีจะเป็นถนนไปสวนครับผมแต่ว่าช่วงนี้น้ำเยอะก็เลยท่วมถนนไปหน่อยเดี๋ยวผมก็จะลองหย่อนแถวตรงนี้แหละครับ ที่น้ำตกลงมาเขาบอกว่าให้หย่อนลงไปอย่างนี้ตรงที่น้ำมันวนครับปลามันจะอยู่ตรงนี้เดี๋ยวไงลองดูกันครับผม โอ้ ไม่ติดแล้วนะไม่ทัน <laughs> โอ้กินโคตรแรงก็ ไม่โดนเลยนะครับ กินไป2 ครั้งนี่จับจังหวะไม่ได้นะครับ <laughs> ไม่ ครั้งแรกกินโคตรแรงแต่วัดไม่ทันแล้วก็เมื่อกี้เพิ่งโยนมันก็ กินตอนที่ ตั้งสายอยู่นะครับ โอ้ ไม่คิดว่าปลากดจะกินแรงขนาดนี้นะครับเนี่ย โอ้อย่างนี้มีลุ้นอยู่ครับน่าจะได้เห็นตัวอยู่แบบนี้ สุดยอดครับ โอเคครับไปลุยกันต่อแต่กินเหยื่อนี่ ใช้ได้ครับ <laughs> ไปวางคันแล้วครับแต้มแรกมาแล้ววางคันไม่เป็นเรื่องครับผม โอ้ ใช้สัมผัสมือครับ <laughs> แต้มไปสองครับแล้วนะตัวใหญ่เลย โอ้สุดยอดแล้วนะฮะกินจัดมาก เดี๋ยวเราต้องไปนั่งตกดีกว่าครับ มาแล้วครับแต้มที่สาม โอ้โห ตีไปที่น้ำไหลแรงๆนี่กินเลยครับผม โดนเนี่ยครับ เพิ่งรู้ครับตกปลากดมันเลย <laughs> นี่โดนแล้วครับผม มาแล้ว โอเคครับนะเราตกกันมาได้สักพักก็ เริ่มมีคุณลุงเข้ามาล้างรถกันแล้วครับ <laughs> ไม่รู้ว่าปลาจะกินอยู่ไหมครับเดี๋ยวยังไงต้องลองดูก่อนครับผม นี่ครับ มีคนต้องมาเดินเล่นแล้วลุงนี่ ลงมาจอดล้างรถนะครับผม โอเคครับไม่เป็นไรที่ล้างนะครับแบ่งๆกันไป ครับนะปลาก็เริ่มเงียบแล้วครับตอนนี้ก็โดนตามกลับบ้านเดี๋ยว ยังไง ตอนค่ำๆอาจจะแวะมาลองอีกทีนึงครับเพราะว่า หลายท่านเขาบอกว่าตกปลากดต้องตกกลางคืนครับมันจะเริ่มกินตอนหัวค่ำครับผมเป็นปลาออกล่าเหยื่อตอนกลางคืนเดี๋ยวยังไง มาติดตามรับชมต่อนะครับผม นี่ครับไม่ต้องพกของเยอะครับผมตกปลากด7 แต้มครับผม พวกนี้น่าจะกลืนของ โอเคครับผม โอ้เอาเลยครับ สุดยอดครับตอนกลางคืน โอ้โห ลงไม้แรกนี่กินเลยครับนะ โอ้แจ่มครับแจ่มอย่างนี้ เอาอีกแล้วครับเอาอีกแล้ว โอ้ แต้มที่2ครับผม อย่างไวครับ ไม่โดนเลยนะครับ <laughs> โอ้ยอะไรครับเนี่ย อ้าวหลุด <laughs> โอ้ หลุดครับนะ ติดแล้วมันหลุดตรงหน้านี่เลย โอ้ย มาแล้วครับ นี่ ไซส์เริ่มใหญ่ขึ้นนะครับผม มาอีกแต้มครับผม แต้มที่ 4มาแล้วครับ โอเคครับนะ ก็ตอนแรกเรามาถึงเราโยนไปปลาก็กินทันทีนะครับ คือไม่ได้รอนานครับ แล้วก็กินจัดอยู่ครับ ประมาณ 4-5 ตัวทำหลุดไป 2 ตัวครับผม แล้วก็อยู่ๆก็ เงียบไปเลยครับ ไม่มีเข้ามาตอด ไม่มีมากินเลยครับ เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่ามีตัวครับ คือโยนลงไปก็กินเลย สงสัยปลาจะหมดแล้วครับผม เดี๋ยวยังไงเราส่งผลงานกันเลยครับ นี่ครับ เย็นนี้เรา โดน 4 แต้มครับ หลุดไป 2-3 แต้ม โอเคครับผม ขอบคุณที่รับชมครับ